สวัสดีครับ ผมวาวจารุวัฒน์พริบไหวนะครับ
แล้วให้ต่อมาสวยมากสุพรหลุดมาแล้วเลือกแล้วก็ยิงเองเรียบร้อยโอ้โห เริ่มมาแค่ห้านาทีจังหวะหลุดครั้งแรกในเกมนี้
อูก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะดูฟุตบอลก็ดูจากฟุตบอลไทยนี่แหละ ในมุมของฟุตบอลไทย นอกจากเราดู นอกจากเราเคยบรรยาย ก็มีโอกาสเคยเข้าไปร่วมงาน กับทีมสโมสรในไทยมาแล้ว ก็ถือว่าคุ้นเคยแล้วก็ผูกพันกับฟุตบอลอยู่พอสมควรครับกับฟุตบอลไทย คือผมว่าฟุตบอลไทยหรือแม้กระทั่งในแต่ละฟุตบอลของแต่ละประเทศนะครับก็ก็มีเสน่ห์ของตัวเอง ผมว่าเสน่ห์ของฟุตบอลไทยก็คือสไตล์การเล่นในแบบไทยๆของเรานี่แหละ ความใกล้ชิดกับผู้เล่น ผมว่าเราอาจจะสัมผัสเขาได้เลย เราไปชมที่สนามเราเห็นซูเปอร์สตาร์ตัวเป็นๆสามารถพูดคุยได้บางครั้งบางทีไปทานอาหารที่นู่นที่นี่ก็รู้จักเพราะว่าความผูกพันตรงนี้มันมันคือเสน่ห์นอกจากเรื่องในสนามที่ก็สไตล์การเล่นก็ถือว่าผมว่าฟุตบอลไทยมันก็มีความสนุกในตัวของฟุตบอลของเราเองนะครับ คือผมว่าบอลไทยกับบอลต่างประเทศแตกต่างกันพอสมควรนะครับฟุตบอลไทยในเรื่องของการเล่นผมผมชอบดูในมุมของตัวต่างชาติโอ้ทีมไหนมีตัวต่างชาติที่แข็งแกร่งมีตัวต่างชาติที่ดีมันก็เป็นสีสันรวมไปถึงการพยายามยกระดับของผู้เล่นไทยที่หลายคนก็พยายามจะยกระดับของตัวเองขึ้นมาเพื่อจะเทียบให้เท่ากับผู้เล่นต่างชาติผมว่าตรงนี้ก็คือจุดที่มันแตกต่างกว่าลีกอื่นๆที่เราคุ้นเคยที่บางครั้งบางทีตัวต่างชาติก็ไม่ได้ไม่ได้เหนือกว่าตัวในประเทศสักเท่าไหร่ กับทาง True เองเนี่ยไม่น่าได้เคยมีโอกาสพากย์ฟุตบอลไทยลีกแต่ว่าก็มีโอกาสได้พากย์ในฟุตบอลอื่นๆของทาง True แต่ว่ากับฟุตบอลไทยเนี่ยก็เคยพากย์ในช่องทางอื่นมานี่ก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆครับที่จะได้โอกาส ได้พากย์ใน True ครับเตรียมพร้อมหรือว่าความพร้อมต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้พร้อมเต็มที่เพราะเราผูกพันแล้วเราก็เห็นข่าวของเรื่องของผู้เล่นไทยนักเตะไทยโดยตลอดอยู่แล้วครับเป็นโอกาสอันดีเลยครับที่เราจะได้เขาเรียกว่า ถ่ายทอดความสนุกถ่ายทอดบรรยากาศต่างๆให้กับคอฟุตบอลไทยที่ติดตามอยู่ทาง True Vision นะครับอยากจะให้มาใช้คำว่าสนุกด้วยกันอยากจะให้มาลองดูบรรยากาศที่เรียกกันว่าคุ้นเคยแล้วกันเพราะผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงของผู้บรรยายหลายๆคนในฟุตบอลต่างประเทศมาเยอะแยะมากมายก็ลองดูครับว่าถ้ามาในบรรยากาศของฟุตบอลไทยที่คุณทั้งคุ้นเคยเสียงกับคุ้นเคยกับผู้เล่นต่างๆแล้วเนี่ยมันจะสนุกมากน้อยแค่ไหนครับ